โอเค ก่อนที่เราจะไปดูงานบอลนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไอ้กล่องนี้ก่อน นี่ มาแล้ว มันคือ surprise box นะครับ box set ที่ทาง Changsuek ทำร่วมกับ บี เอ็น เค ราคาสามพันได้มาสักที อันนี้ซื้อที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะ เดี๋ยวนะเลิกขี้นก ตอนไหนวะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดกันเลยดีกว่า
ถามว่ามาถามว่ามา
เปิดแล้วครับ มาแล้วนี่มันลักษณะเหมือนกล่องรองเท้านะ แต่ว่าแบบอย่างแรกมันคือหมวกนี่ one heart one goal เออสามารถปรับได้นี่ปรับได้อ่าข้างหลังก็จะมีเขียนว่า บี เอ็น เค สี่สิบแปด ร่วมกับ Changsuek นะครับ อ๋อที่รักหัว อันอย่างที่สองนี่มันคือถุงผ้านะครับ อืมก็ไม่ใหญ่มากนะ ก็ดูเก๋นะ one heart one goal เหมือนกัน อันนี้อะไรวะ อ๋อผ้าเชียร์ ของแพงเราต้องแกะให้มัน
เปรี้ยวกราด
เปรี้ยวกราดเพราะมันร้อน นี่เป็นผ้าเชียร์นะครับผมไว้เชียร์ในสนาม One heart one goal เหมือนกัน สีชมพูแล้วก็ Changsuek ร่วมกันนี่สวยงามเอามันมีรูปอีกนะครับโอ้ Exclusive Photo นะครับ ก็คือรูปที่ทำร่วมกับ บี เอ็น เค เป็นรูปพิเศษ สวยมาก แล้วก็แป๊บนึงนะครับ บัตรสมาชิกนี่ไม่ต้องดูชื่อผมนะประมาณนี้ แล้วก็ไฮไลท์ของเราครับมาแล้วมาแล้ว มันคือเสื้อครับ เสื้อ จริงเราอยากได้แค่เสื้อนะครับ แต่เขาจะขายเป็นกล่องนะครับนี่ มามาเอเสื้อเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อถุง เขาปิดตรงสกรีนไว้นะครับอ่า ครับเสื้อเชียร์ฟุตบอลไซส์ L นะของผมเนี่ยเบอร์ สี่สิบแปด นะครับ ข้างล่างก็จะมี product ร่วมกันนี่นี่ แล้วก็ข้างหลังมาทายกันดีกว่าว่าเราจะสกรีนเสื้อใครโอชิผมเยอะครับ คนก็จะทายไม่ถูก เฮ้ย ว่าคนด่าแล้วแหละ แทมแทมนี่นี่นะฮะ จะใครล่ะแหม คือถ้าจริงๆ ถ้าซื้อสักหกกล่องผมก็อยากจะซื้อโอชิหกคนนะฮะ แต่แม่งกล่องละ สามพันครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าเนาะสำหรับ box set ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึง